The day will come when you won't be.
หากพูดถึง episode หนึ่งของซีรีส์ The Walking Dead ที่ได้สร้างทั้งความน่าจดจำและความน่าชิงชัง
I'm gonna kill you.
เป็นทั้งความสยดสยองและความบันเทิง เป็นทั้งจุดสูงสุดของเรื่องราว และบันไดสู่จุดต่ำสุดในเวลาเดียวกัน เพราะผมมั่นใจว่ามีคนไม่น้อยต้องกรีดร้องออกมาในเวลานั้นกับ The Walking Dead ซีซั่นที่ เจ็ด episode ที่ หนึ่ง The Day Will Come When You Won't Be หลังจากการเกริ่นถึงชื่อของนีแกนมาอย่างยาวนานตั้งแต่ใน post credit scene ของครึ่งซีซั่นที่ หก
Your property now belongs to Negan.
ในที่สุดเขาก็ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และสปอตไลท์ทุกดวงก็เฉิดฉายไปที่เขาอย่างรวดเร็ว
Pissing our pants yet?
ในมุมของแฟน comics นี่คงเป็นช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัวว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอย่างที่สุด เพราะฉากนี้คือการดัดแปลงอย่างตรงไปตรงมากับการเปิดตัวนีแกนใน comics ตอนที่ หนึ่งร้อย และแฟนๆทุกคนต่างไม่เคยลืมว่าการเปิดตัวครั้งนี้มันจะจบลงแบบไหน แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ มันเลวร้ายกว่าเดิมซะอีก สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมใน episode นี้ก็คือการพยายามจะเข้ามาปั่นป่วนความคิดของผู้ชม เพื่อเตรียมการสู่การทำลายล้างทางอารมณ์ ในแบบที่ไม่มีครั้งไหนจะเทียบได้ ซีรีส์ได้ทำการปัก Red Flag ให้กับตัวละครทุกตัวที่มีโอกาสจะตาย เพื่อปั่นหัวให้ผู้ชมที่คิดว่าตัวเองจะคาดเดามันได้
Baby's gonna be okay. This isn't it.
Why didn't you stay back and help guard the place?
I owe her.
Think we can do it?
What?
What they did. Glenn and Maggie.
แต่แน่นอนว่าตัวละครที่ผู้ชมโดยเฉพาะแฟน comics ต่างกากบาทตัวโตๆเอาไว้ก็คงหนีไม่พ้นเกล็น ซึ่งซีรีส์ก็ได้เตรียมการเรื่องนั้นไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว กับความตายปลอมๆของเกล็นในซีซั่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ผู้ชมบางส่วนรู้สึกว่าตัวละครนี้ได้รับ plot armor อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแล้วเวลาแห่งความจริงก็มาถึง
So now, I'm gonna beat the holy hell out of one of you. And you Are it. You can breathe. You can blink. You can cry. Hell, you're all gonna be doing that.
และก็ตัดจบลงอย่างไร้ซึ่งคำตอบ แน่นอนว่าการตัดจบแบบนี้ที่ราวกับเป็นการกลั่นแกล้งผู้ชมครั้งใหญ่ที่สุดในปรากฏการณ์บนจอโทรทัศน์ทำให้การออกอากาศ episode นี้ณเวลานั้นถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางลบอย่างหนักเพราะนี่ไม่ใช่การตัดจบในลักษณะให้ผู้ชมลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่มันคือการกลั่นแกล้งกับการรับรู้ของผู้ชมโดยให้ผู้ชมรู้ว่ามีหนึ่งตัวละครได้จากไปแล้วแต่สิ่งที่ผู้ชมอยากจะรู้ก็คือใครกันแน่ที่ตายต่างหากแต่นี่ก็คงจะเป็นตอนจบที่ยอดเยี่ยมที่สุดของ The Walking Dead นับตั้งแต่ตอนจบของซีซั่นที่สี่
They're fucking with the wrong people.
เพราะมันทำให้ The Walking Dead ได้กลับมาเป็นซีรีส์ Talk of the Town ในชั่วข้ามคืน ทฤษฎีและการพูดคุยกันใน community ของแฟนคลับต่างเป็นการเพิ่มกระแสของ The Walking Dead ให้กลับมา top form ถึงขีดสุด และในที่สุด หก เดือนหลังจากนั้น นี่คงเป็นเวลาสั้นๆที่ยาวนานที่สุดของแฟนๆ The Walking Dead ในที่สุดพวกเขาก็กำลังจะได้รับคำตอบสักที แต่พวกเขาต่างไม่รู้ตัวเลยว่าคำตอบที่รออยู่อาจจะทำให้การติดตามของพวกเขาต้องจบลงในวันนี้ เรื่องราวเปิดมาที่ใบหน้าของริกที่ยังคงช็อกกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไป มันคือการสูญเสียที่แตกต่างไปจากทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้น มันทั้งไร้ทางสู้ ทางเจรจา และทางขัดขืน ไม่มีอะไรที่ทำได้นอกจากจ้องมอง
I'm gonna kill you.
แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น มันก็กลับไม่ได้ข่มความหยิ่งผยองของริกลงแม้แต่น้อย เขายังเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าไอ้คนที่ถือไม้เบสบอลอยู่ตรงหน้านี้จะต้องได้พบชะตากรรมเดียวกันกับคนก่อนหน้านั้นและคนก่อนหน้านั้น
Not today. Not tomorrow. But I'm gonna kill you.
ซึ่งการปูทาง character ของริกจาก Officer Friendly นายอำเภอผู้แสนดีในวันนั้น
We walked in there ready to kill every last one of you. If it had, that blood would be on my hands.
สู่การเป็น The Walking Dead ในวันนี้ พวกเขาเป็นเพียงคนตายที่ขับเคลื่อนด้วยความอยู่รอด ไร้ซึ่งความรู้สึกและความเห็นใจ
What?
มีเพียงวิ่งเข้าหาเส้นทางที่ทำให้มีชีวิตรอด
That we are the Walking Dead. If you don't fight, you die.
แต่ชัยชนะที่ริกได้รับจนทำให้เขายังมีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ มันกลับนำพามาซึ่งความอวดดีที่คิดว่าตัวเองสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไร้ซึ่งผู้ต่อกร
You really think you're gonna take this community from us? From Glenn, from Michonne, from Daryl, from me? Do you have any idea who you're talking to?
จนวันที่เขาไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรจะยุ่งด้วยก็มาถึง
Sure. Yeah.
ซึ่งการนำตัวละครเอกที่มีพัฒนาการมาจนถึงจุดจุดหนึ่งที่พวกเขามีทั้งความมั่นใจในตัวเองและอีโก้อันล้นเหลือและนำสิ่งเหล่านั้นมาบดขยี้ให้แหลกสลาย โดยภัยคุกคามที่ไม่อาจจะต้านทานได้ที่ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนตัวละครเหล่านั้นไปตลอดกาล ถือเป็น turning point หนึ่งที่ซีรีส์หลากหลายเรื่องเลือกที่จะใช้กัน ซึ่งนั่นก็ถือเป็นคอนเซปต์ง่ายๆที่ The Walking Dead episode นี้ใช้ในการฝากฝังความตราตรึงไว้กับผู้ชม เพราะถ้าหากพูดกันตามตรง episode นี้ก็ดูจะไม่มีเรื่องราวอะไรเดินไปข้างหน้าเลย องค์ประกอบการเล่าเรื่องทุกอย่างถูกโฟกัสไปกับความรุนแรง ความกดดัน และความกลัว จนเราอาจจะสามารถเรียก episode นี้ว่าเป็น torture porn รูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ ไม่ต่างจากการดูหนังจำพวก Saw มันคือการ all in ทุกอย่างเพื่อบดขยี้ความรู้สึกของผู้ชมโดยเฉพาะ โดยจะสังเกตได้จากการที่ถึงแม้ผู้ชมทุกคนจะรอ episode นี้มามากกว่าครึ่งปีเพื่อคำตอบที่ค้างคา แต่พอคำตอบที่ว่ากำลังจะมาถึง ซีรีส์ก็ยังเลือกจะปั่นหัวผู้ชมกว่า สิบ นาทีแรกของ episode ด้วยฉากการจากไปของทุกตัวละครที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพื่อเป็นการบีบคั้นความกังวลของผู้ชมจนถึงขีดสุด ก่อนจะไปหยุดที่คำตอบที่แท้จริง
Hell, you're all gonna be doing that. Oh, look at that! Taking it like a champ!
และหวยก็มาออกที่ตัวละครที่ได้รับความนิยมพอประมาณจากผู้ชมอย่างอับราฮัม ซึ่งไม่ว่าผู้ชมณขณะนั้นจะเป็นคนที่อินกับตัวละครตัวนี้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ช่างชวนสะเทือนใจอย่างถึงที่สุด มันทั้งโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัว ทั้งในเชิงภาพ visual ความรุนแรง หรือในเชิงความรู้สึกที่ชวนผวาอย่างที่สุด
Look at this!
แต่อย่างน้อยผู้ชมก็สามารถสบายใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะหากยึดตามใน comics เหตุการณ์ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งถึงแม้จะเป็นการสูญเสียที่น่าสะเทือนใจ แต่หากมองในแง่ดี เราก็ไม่ได้สูญเสียตัวละครที่เราชื่นชอบมากกว่านี้ไป What the fuck?
That? Oh my! That is a no-no.
เหมือนว่ามันจะยังไม่จบนะครับ หมัดหมัดนั้นของแดริลไม่เพียงพุ่งเข้าใส่หน้าของนีแกน แต่มันยังเป็นการเตือนสติของผู้ชมว่าเรื่องราวหลังจากนี้กำลังก้าวเข้าสู่จุดที่อยู่เหนือการคาดเดา และก่อนที่ผู้ชมทั้งหมดจะตั้งตัวได้ทัน มุมกล้องที่ดูไม่ได้โฟกัสไปที่อะไรเป็นพิเศษ ก็กลับทำให้ผู้ชมต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว
Now, I don't know what kind.
I don't like how close he is to Glenn.
Is way too close to Glenn.
No.
No. No.
Don't do it. Back to it.
Motherfucker.
ไม่ว่าเราในฐานะผู้ชมจะเคยผ่านการสูญเสียที่โหดร้ายจากเรื่องราวไหนมาก่อน Ozymandias Rains of Castamere The Getaway ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่มีครั้งไหนที่เหมือนกับครั้งนี้ ในซีรีส์ที่เต็มไปด้วยภาพความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ แต่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่ผมรู้สึกไม่อยากจะมองมัน
I just popped your skull so hard, your eyeball just popped out!
มันคือการตอกย้ำความรุนแรงอย่างเปิดเผย ด้วยภาพความรุนแรงโดยไม่มีการหลบซ่อนให้ผู้ชมไว้คิดเอง และมันเกิดขึ้นกับตัวละครที่ผู้ชมทุกคนต่างชื่นชอบ
You know, we, uh, we still have eleven condoms.
Yeah, you see eleven condoms, I see eleven minutes of my life I'm never getting back.
ตัวละครที่อยู่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว
Hey, kid, what'd you do before all this? Delivered pizzas? Why?
ตัวละครที่เป็นเสมือนความหวังให้กับทุกคนในกลุ่ม
We're trying to build something. Me and her. All of us.
แต่จุดจบของตัวละครนี้ที่ราวกับเป็นแสงสว่างของเรื่องราว กลับไม่ได้จบลงท่ามกลางความหวังหรือการเสียสละครั้งใหญ่
No exceptions.
แต่เพียงเป็นการตอกฝาโลงความสิ้นหวังในกองเลือด แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดของ episode นี้ ดูเหมือนว่าเหยื่อคนสุดท้ายจะไม่ใช่เกล็น แต่หากคือริก ซึ่งนีแกนเรียกมันว่าการปรับทัศนคติ เพราะไม่ว่าริกจะได้เห็นครอบครัวของตัวเองต้องตายไป คนแล้ว คนเล่า แต่ความคิดของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยน
Not today, not tomorrow, but I'm gonna kill you.
และนีแกนจะไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแน่นอน แต่การฆ่าริกให้ตายคงไม่ใช่ทางออกของปัญหา แต่เป็นการทำให้มันรู้ว่ามันไร้ทางสู้ได้ขนาดไหน
Cut your son's left arm off right on that line, or all these people are gonna die. Then Carl dies. Then the people back home die. And then you, eventually.
นี่คงเป็นครั้งแรกในชีวิตของริกที่ไร้ทางขัดขืนอย่างแท้จริง แม้แต่ลูกชายตัวเองเขาก็ไม่สามารถปกป้องได้
Chop, chop. Or I will crush the little fella's skull myself.
Okay.
Please. It can be me. Please.
และในเวลานั้น ริกเขาก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะผ่านการรอดชีวิตมาได้สักกี่ครั้ง หรือจะมีสิ่งสำคัญอยู่มากขนาดไหน หากโดนไม้เบสบอลทุบหัว ทุกคนก็มีค่าเท่ากัน แต่คนที่ยังรอดก็คงไม่ได้มีค่าแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่ The day will come when you won't be ผมว่าวันวันนั้น มันมาถึงแล้วล่ะ
If today was not a crooked highway,
The day will come when you won't be.
if tonight was not a crooked trail, if tomorrow wasn't such a long time, then lonesome would mean nothing to you at all. Yes, and only if my own true love was waiting, if I could hear her heart softly pounding. Yes, and only if she was lying by me, and I'd lie in my bed once again.